ตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะถ่ายยากคือพี่ถ่ายเองไม่ได้
หนุ่มจะต้องเอาสวนนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห ท้องผูก
สวนที่สวนก้นเด็กอะหนุ่มต้องสวน
ใช่ เออแล้วพี่ต้องสวนทุกวันมันจำแบบนั้นไปแล้วแล้วเหมือนกับลำไส้มันก็จะขี้เกียจไปแล้วสวนจนกระทั่งตอนหลังเนี่ย เริ่มมีเลือดไหลเลือดไหลแบบติ้งติ้งติ้ง
บ่อยเกิน
เราให้เราเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออเออ
ปรากฏว่าก็ไปหาคุณหมอบอกไม่ใช่คุณหนุ่มเป็นเริ่มเป็นริดสีดวงคนมาแนะนำบอกว่าเนี่ยให้ลองกินเจ้าตัวนี้ดูนะฮะก็คือ PRD มันไม่ใช่ยาถ่ายไม่ใช่อะไรนะฮะแต่ในนี้มันคือโปรไบโอติกในนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีจุลินทรีย์ตัวดีล้านล้านตัวแบบเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ปรับสมดุลในลำไส้ของคุณเองคุณต้องกินไปเรื่อยๆมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ปรับไปเรื่อยๆ
ค่อยๆปรับสภาพ
ครับ
อืม
พี่เนี่ยจากการที่เคยใช้ยาสูบไม่ต้องใช้แล้ว
อ่า
กินมะขามแขกไม่ต้องกินแล้ว
โอเค
พี่ก็จะใช้ตัวนี้กินไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย พี่ถ่ายเองได้
ถ่ายปกติแล้ว
ถ่ายปกติเลยมัน happy
อืม
บอกเลยมัน happy ผมอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์ของ hashi มาสามปีแล้วนะคือถ้าเกิดผมไม่มั่นใจกับเขาผมจะไม่เป็นถึงสามปี